สนับสนุนโดย บัตรเครดิต ยู โอ บี Prefer จากธนาคาร ยู โอ บี
ช่วงนี้นะคะชวนคุณผู้ชมคุยกันพาไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญค่ะภายใต้สังกัดของกระทรวงพาณิชย์นะคะต้องบอกว่าหน่วยงานนี้มีบทบาทมากทีเดียวนะคะทั้งเรื่องของวิจัยพัฒนาเรื่องของสัมมนาและก็งานอบรมต่างๆนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากสองท่านมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะท่านแรกนะคะคุยกันกับคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะอีกหนึ่งท่านค่ะคุณสมเกียรติตรีรัตนพันธ์นะคะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาค่ะอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะคะเรื่องของ ไอ ที ดี รัฐมนตรีช่วยวีรศักดิ์คะเล่าให้ฟังหน่อยประวัติความเป็นมา ไอ ที ดี นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ไอ ที ดี นะครับจะอยู่กับกระทรวงนะครับศึกษานะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ท่านผอ.นะครับเล่าให้ฟังนะครับประวัติเป็นมาไงยังไงครับ
ไอ ที ดี หรือสถาบันระหว่างประเทศ เพื่อการค้าและการพัฒนานะครับตั้งขึ้นมาตามจากการประชุมอังถัดที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับตั้งขึ้นมาตอนนั้นก็กำหนดกันไว้แล้วว่าจะต้องมาช่วยในการให้ข้อเสนอแนะช่วยพัฒนานะครับการพัฒนาและการค้าของประเทศในภูมิภาคนี้นะครับซึ่งก็หลังจากนั้นมาก็ได้ทำหน้าที่อันนี้ภายใต้กระทรวงสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ค่อนข้างจะเน้นไปในเรื่องการอบรมมากหน่อยนะครับขณะนี้ก็มีมติของเมื่อสองปีที่แล้วมีมติของคณะรัฐมนตรีนะครับให้โอนมาสังกัดกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยมีความเห็นว่า จะช่วยไม่ให้เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถทางการค้าเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็คงมา เน้นทางด้านนี้มากขึ้นครับผม
ค่ะแน่นอนนะคะเราเห็น ไอ ที ดี เนี่ยย้ายสังกัดมาอยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์แล้วต้องถามรัฐมนตรีช่วยนะคะว่าแล้วกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายอะไรที่มอบให้กับ ไอ ที ดี เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับก็มอบหมายให้ ไอ ที ดี นะครับ นะครับไปควบคู่กับนะครับรัฐมนตรีช่วยคือตัวผมนะครับแล้วก็
ค่ะ
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
กรมทรัพย์สินทางปัญญากรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ค่ะ อืม
คือผมดูแลสามกรมนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันกับ ไอ ที ดี และ ไอ ที ดี นะครับจุดเด่นก็คือทำงานนะครับยกตัวอย่างนะครับเรื่องส้มโอบ้านแท่น
ค่ะ
ครับจดลิขสิทธิ์ จี ไอ แล้วก็ทำให้นะครับส้มโอบ้านแท่นอดีตที่ผ่านมานะครับราคาสินค้า ก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงเท่าไหร่
อืม
พอได้มี จี ไอ แล้วก็ทำให้คนทั้งประเทศรู้ว่าส้มโอบ้านแท่นนะครับ
ค่ะ
จังหวัดชัยภูมิมีรสชาติที่ดี มีคุณภาพที่ดี
อืม
แล้วก็ได้ส่งออกต่างประเทศ
ค่ะ แปลว่าเพิ่มมูลค่าด้วย
ครับเพิ่มมูลค่าด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ต่างประเทศรู้ด้วยว่าส้มโอบ้านแท่นเนี่ยมีคุณภาพที่ดีครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคือทุเรียนภูเขาไฟนะครับศรีสะเกษ
ค่ะ
ก็เป็นทุเรียนที่โดดเด่นนะครับนำเงินตราจากต่างประเทศ แล้วก็ขายแบบว่าราคาเนี่ยครับได้ราคาดีมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม
ค่ะ
ราคาขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ที่ผ่านมานะครับถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้นะครับต่างชาติรู้ว่านะครับทุเรียนศรีสะเกษ จี ไอ ของเรานะครับมีรสชาติที่ดีส่งผลให้นะครับ ไอ ที ดี กับนะครับกระทรวงพาณิชย์กับอีกสามกรมเนี่ยเราทำงานร่วมกันแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ แปลว่าเราทำงานควบคู่กันมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะคะด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ต้องถามถึงเรื่องผลงานเด่นๆในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาของ ไอ ที ดี นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ผลงานของเด่นๆของ ไอ ที ดี นะคือหนึ่งเรื่องเรื่องเกษตรกรครับ
ค่ะ
เรื่องพืชพืชห้าตัว
อืม
คือจะเป็นข้าวเป็นมันเป็นยาง
ข้าว มัน ยาง
นะครับเป็นข้าวโพดเป็นปาล์ม
ข้าวโพดปาล์ม
นะครับสามตัวนี้นะครับ ไอ ที ดี ได้ผลักดันร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์
อืม
นะครับเพื่อให้เกษตรกรมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เห็นว่าจะมีการศึกษาเรื่องของกรอบนโยบายดูแลหลังจากที่มีวิกฤตโควิดเกิดขึ้นด้วย
ครับอันนี้ครับผมคิดว่านะครับหลังจากโควิดแล้วเนี่ยผมคิดว่า ไอ ที ดี จะต้องมาทำงานกับร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยให้หนักมากกว่านี้เพราะหลังจากโควิดแล้วเนี่ยนะครับคนไทยนะทั้งประเทศเนี่ยครับหรือกระทรวงพาณิชย์ต้องขับเคลื่อนและต้องผลักดันทำยังไงนะครับเกษตรกรของไทยเนี่ยจะมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็นักท่องเที่ยวอีกครับการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีส่วนที่สำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเราเอาวิกฤตเนี่ยมาเป็นโอกาสนะครับให้กับประเทศไทยนะครับให้มีนักท่องเที่ยวแล้วก็จะได้มาซื้อของที่มี
ค่ะ
จี ไอ แล้วก็มีการขับเคลื่อนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นถามท่านผอ.ต่อเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราชูธงรุกยังไงบ้างคะสำหรับ ไอ ที ดี
ครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับเราก็ต้องเน้นไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เน้นไปที่สินค้าเกษตรนะครับซึ่ง
ค่ะ
วิธีทำของเราก็ทำทั้งในแง่ของการสนับสนุนและการชี้นำนะครับสนับสนุนหมายถึงว่า
อืม ค่ะ
ในภาคหนึ่งเราก็ลงไปให้การอบรมนะครับแก่ผู้ประกอบการแก่เกษตรกรว่าจะการส่งออกการขาย
อืม
จะต้องค้าขายกันอย่างไรบ้างหรือยิ่งกับประเทศเพื่อนบ้านอันนี้รวมถึงจีนด้วยนะครับเพราะถือว่าอยู่ไม่ไกลกันในโดยรอบเนี่ยนะครับว่าประเทศพวกนี้เราจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำการค้ากันอย่างไรนะครับในแง่ของที่จะทำให้สินค้าเรามีคุณค่ามากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องปรับตัวอย่างไรใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญาอย่างไรใช่ไหมครับมันก็จะไปในแนวนั้นแล้วในขณะเดียวกันก็พยายาม
ค่ะ
พูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากว่า เราในฐานะที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศก็สามารถที่จะทำตัวเป็นคนกลางที่จะชี้แนะว่าเราทั้งสองในประเทศด้วยกันที่อยู่รอบบ้านกันเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะคลี่คลายอุปสรรคทางการค้าอะไรได้บ้างนะครับที่จะทำให้การค้ามันสะดวกขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องโควิดที่ท่านได้มอบนโยบายมานะครับทางสถาบันก็อยู่ในระหว่างการศึกษานะครับโดย
อืม ค่ะ
โดยได้ได้ ขอให้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเข้ามาเป็นผู้ศึกษาเรื่องนี้แต่ผลการศึกษายังไม่ออกนะครับแต่ว่าก็แนวโน้มก็คงว่าจะต้องทำอย่างไรให้สินค้าเรามีความเชื่อถือที่เขาจะซื้อไปหลังโควิดว่ามันจะไม่มีการติดเชื้อหรืออะไรมากขึ้นติดตามได้ว่าสินค้านั้นมาจากไหนนะครับคิดว่านั้นจะเป็นเรื่องสำคัญครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ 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 วันนี้น่าจะครบถ้วนนะคะในการพูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่าน
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Newsroom กันต่อค่ะ